ปลาไหลใหญ่นะครับนี่นะครับ ชมชัดๆนะครับ ลุงยาจะหักนะครับเห็นยางไหมครับนี่นะครับ เขาจะมียางแบบใยบัวนะครับ นี่นะครับ ม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ สังเกตสีเขาจะขาวขุ่นๆนะครับผิดกับ ปลาไหลใหญ่นะครับปลาไหลใหญ่สีเขาจะขาว ขาวสะอาดนะครับนี่คือว่านม้าฮ้อนะครับมียางนะครับ ครับต้นนี้เป็นม้าฮ้อนะครับ ม้าฮ้อก็เป็นยาอายุวัฒนะนะครับใช้เอาหัวสดฝ่าฝนกับเหล้าขาวหรือน้ำสุกจนข้นนะครับฝนจนข้นเลยแล้วก็ทาหัวเข่าเรื่อยลงมาจนถึงข้อเท้านะครับ ก็ช่วยให้เส้นเอ็นและข้อเท้าไม่ยึดตึงนะครับ ชาวเขาที่ต้องใช้เดินทางเป็นระยะไกลๆก็จะใช้ม้าฮ้อนี่นะครับ หรือฝน หรือฝานเป็นแว่นๆนะครับตากแดดชงทานแบบน้ำชานะครับเป็นยาคลายเส้นบำรุงกำลังนะครับ ไปชมอีกอันหนึ่งก็เป็นว่านปลาไหลใหญ่นะครับต้นนี้ ว่านปลาไหลใหญ่ จะ ทางด้านคุณไสยนะครับจะทางด้านคุณไสยแล้วก็เป็นว่านยาที่แก้ถอนพิษยาเบื่อยาเมานะครับ สรรพคุณจะคนละด้านกับม้าฮ้อนะครับแต่ทรงต้นและหัวทุกอย่างจะคล้ายม้าฮ้อหมดเลยนะครับแต่ทางด้านสรรพคุณนั้น จะแก้คุณไสยนะครับ แก้คุณไสยแล้วก็ ทานเป็นยาแก้พิษยาเมาแก้พิษว่านที่เราทานเข้าไปเมานะครับ ครับ <laughs> สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงยาจะพามาให้ชม และก็เปรียบเทียบนะครับ สองว่านนะครับก็คือปลาไหลใหญ่แล้วก็ ม้าฮ้อนะครับ สรรพคุณของปลาไหลใหญ่นั้นก็ ถอนพิษคุณไสยแก้ พิษว่านยาต่างๆนะครับก็ เอาสมมุตินะครับถ้าเราไปทานเห็ดเมามานะครับเห็ดเมาเนาะสมมุตินะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นหรือ แพ้อะไรต่างๆก็ได้ลุงยาก็สมมุติว่าเป็นเห็ดเมาเนาะ แล้วก็เอาหัวของว่านปลาไหลใหญ่นะครับขึ้นมาแล้วก็ฝน แล้วก็ละลายกับน้ำซาวข้าวแล้วก็ดื่มนะครับก็ สรรพคุณก็ ถอนแก้พิษยา เมานะครับแก้พิษยาเมานะครับและ โดนคุณไสยต่างๆเราก็ ผสมกับเหล้าขาวก็ได้นะครับแล้วก็ดื่มนะครับถอนแก้พิษ ถูกมุนใสถูกคุณไสยนะครับเรา ตกค้างเราเรียกว่า คุณไสยเวลาถอนไม่หมดนะครับตกค้างเราก็เอาว่านปลาไหลใหญ่นี่นะครับ ถอนพิษคุณไสยที่ตกค้างอยู่อีกทีนะครับ ส่วน ว่านม้าฮ้อนะครับว่านม้าฮ้อ ก็ เป็นว่านมหากำลังนะครับ ทางชาวเขา หรือชน เผ่าฮ่อนะครับที่เขาใช้ทานกันเนาะ การเดินทางเขาก็จะต้องเดินทางเป็นระยะเวลาวันนะครับเมื่อก่อน การขึ้นเขาระยะทางยังไม่สะดวกนะครับก็ต้องเดินวัน2วัน หรือว่า <laughs> 3 วันนะครับถึงจะถึงจุดหมายปลายทางเนาะ เขาก็จะใช้ว่านชนิดนี้นะครับ จะเหมือนม้ามากนะครับจะเหมือนม้ามากทรงนะครับ ทรงเขาเหมือนหัวม้ามากนะครับ ก็จะมา ฝนกับเหล้าขาวนะครับฝนกับเหล้าขาวหรือน้ำต้มสุกนะครับแล้วก็มาทาตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะครับสองข้าง ทาตั้งแต่โคนขาลงไปถึงปลายเท้านะครับ หรือหั่นเป็นแว่นๆตากแดดนะครับแล้วก็ต้ม ทานแบบน้ำชานะครับก็จะเพิ่มพละกำลังไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยง่ายเนาะ ก็จะเดินได้ทั้งวันนะครับสำหรับว่านชนิดนี้ ท่านจึงเรียกว่าม้าฮ้อนะครับ ในตำนานก็ชนเผ่า ฮ่อท่านใช้กันนะครับท่านใช้กันนะครับ ลุงยาก็จะมา บอกคุณลักษณะของว่านสองอันนี้นะครับเหมือนกันมากใบเหมือนกันมากนะครับใบเหมือนกันมาก <laughs> เดี๋ยวลุงยาจะขุดหัวขึ้นมาชมนะครับสำหรับ ปลาไหลใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยว เอาหัวเล็กๆนะครับอันนี้หัวใหญ่ <laughs> เพราะลุงยาจะหักหัวเขาดูนะครับว่าหัวเขาเป็นยังไง อันนี้ก็หัวใหญ่นะครับ <laughs> เดี๋ยวลุงยาขอหัวเล็กๆนะครับหัวเล็กๆ อันนี้ก็หัวใหญ่นะครับ ก็ อันนี้ก็หัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใหญ่ อาจจะเหลือหัว <laughs> นะครับ เดี๋ยว ลุงยาขอ เพราะว่าหัวใหญ่ๆเวลาหัก เขาจะมียางนะครับเขาจะมียางแบบใยบัวนะครับลุงยาจึง ต้องหาหัวเล็กๆที่พอหักได้นะครับ เอาหัวนี้นะครับเอาหัวนี้เนาะ นี่นะครับหัวนี้พอเห็นนะครับ ลุงยาจะล้างนิดนึง ครับ นะครับเดี๋ยวลุงยาจะหักเลยนะครับหัวเขาเริ่มฝ่อแล้วนะครับ นะครับ ปลาไหลใหญ่นะครับนี่นะครับ ชมชัดๆนะครับ ลุงยาจะหักนะครับเห็นยางไหมครับนี่นะครับ เขาจะมียางแบบใยบัวนะครับ นะครับนี่นะครับ สังเกตยางเขานะครับและเนื้อเขาจะมีอยู่ สองส่วนนะครับส่วนด้านในที่เข้มและด้านนอกที่ขาวนะครับ สีขาวนะครับสีขาวแล้วก็มียางนะครับยางแบบใยบัวนะครับ นะครับ สำหรับ ลุงยาดึงเลยนะครับ นะครับ ลุงยาดึงยางให้ขาดเลยนะครับก็ เสร็จแล้ว ลุงยาจะชิมเขานะครับชิม นิดนึงนะครับ กลิ่นเขาเหมือนขมิ้นนะครับกลิ่นเขาเหมือนขมิ้น รสชาติจืดๆรสชาติจืดๆนะครับ สำหรับ ใบของปลาไหลใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับสีเขียวนะครับสีเขียว ครับสีเขียว ลุงยาพยายามจับขนใต้ใบครับ <laughs> เดี๋ยวลุงยาขอ พิสูจน์ขนใต้ใบครับ <laughs> มือสากแล้วจับไม่โดนนะครับ ขนใต้ใบไม่มีนะครับไม่มีขนใต้ใบนะครับสากนี่นะครับใต้ใบไม่มีขนนะครับสำหรับปลาไหลใหญ่ ว่าน ถอนพิษคุณไสยนะครับว่านแก้พิษยาเมานะครับแก้พิษยาเมานะครับสำหรับปลาไหลใหญ่ หัวสีขาวนะครับแล้วก็หัวเป็นสองชั้นนะครับก็คือชั้นนอกขาวแล้วก็ชั้นในจะขุ่นๆนะครับเป็นวงรี จะมีใยเหมือนใยบัวนะครับก็คือยางของว่านนะครับยางว่านเวลาหักก็เหมือนใยบัวนะครับสำหรับปลาไหลใหญ่นะครับ แล้วเรามาดูว่านม้าฮ้อกันบ้างนะครับที่ลุงยาต้องมาเปรียบปลาไหลใหญ่กับม้าฮ้อเพราะว่าลักษณะใบ ทรงใบทรงต้นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่จะ แตกต่างกันที่ทรงหัวนะครับหัวเขาจะยาวปลาไหลใหญ่หัวเขาจะยาวนะครับ ไม่ใช่นะครับม้าฮ้อ <laughs> โทษทีนะลุงยาพูดผิดที่ถืออยู่นี่นะครับซ้ายมือท่านผู้ชมเป็นม้าฮ้อนะครับหัวเขาจะ เหมือนม้านะครับส่วนปลาไหลใหญ่หัวเขาจะใหญ่นะครับ นี้ฝามือท่านผู้ชมเป็นปลาไหลใหญ่นะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อ เดี๋ยวลุงยาจะหัก ม้าฮ้อ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเอาหัวนี้นะครับหักหัวนี้เนาะ นะครับ นะครับลุงยาจะค่อยๆหักนะครับ แข็งมาก มียางนะครับมีใยอันนี้นะครับมีใย นะครับ มีใยแบบปลาไหลใหญ่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนสีนั้นจะ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย ที่ลุงยาถืออยู่ก็จะหัวเขาจะแก่แล้วนะครับหัวจะแก่แล้ว มีวงด้านในเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีจะ ออกเหลืองๆนะครับไม่ขาวสะอาดนะครับ มียางเหมือนกันนะครับ ดูปลาไหลใหญ่อะ เทียบระหว่างปลาไหลใหญ่กับม้าฮ้อนะครับ ซ้ายมือท่านผู้ชมก็คือม้าฮ้อ ฝามือท่านผู้ชมก็คือปลาไหลใหญ่สีเหมือนกันเลยครับสีเหมือนกันเลย แต่หัวจะแตกต่างนะครับก็คือม้าฮ้อหัวเขาจะงอเหมือนม้าแล้วก็แขนงเขาจะยาวนะครับส่วน ปลาไหลใหญ่หัวเขาจะใหญ่ๆนะครับหัวเขาจะใหญ่นะครับ มีแขนงเหมือนกันนะครับทีนี้ลุงยาหักแขนงออกไปหมดนะครับมีแขนงแบบ ม้าฮ้อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะชิม ม้าฮ้อนะครับจะชิมม้าฮ้อ นะครับ ขม เดี๋ยวลุงยาไปบ้วนปากก่อนครับขม แป๊บนึง ฟันธงที่รสชาติเลยนะครับ <laughs> มีกลิ่นเหมือนขมิ้นขมขมเผ็ดนะครับขมเผ็ดแต่ขมมากขมมาก สำหรับม้าฮ้อขมมากเลยนะครับ อันนี้นะครับใบของม้าฮ้อ นะครับ นะครับ จะไม่มีขนใต้ใบม้าฮ้อกับปลาไหลใหญ่ไม่มีขนใต้ใบเหมือนกันนะครับแต่ว่า ต่างกันที่รสชาตินะครับต่างกันที่รสชาติม้าฮ้อรสชาติจะขม ขมเผ็ดเผ็ดนะครับขมเผ็ดเผ็ดส่วนปลาไหลใหญ่จืด ปลาไหลใหญ่กลิ่นหอมเหมือนขมิ้นแต่จืดครับจืด จืดปลาไหลใหญ่นะครับส่วนม้าฮ้อไม่ชิมแล้วนะครับขมเผ็ดเผ็ด <laughs> ก็ คลิปนี้ก็เคลียร์นะครับสำหรับปลาไหลใหญ่ ว่านปลาไหลใหญ่กับม้าฮ้อนะครับที่ลุงยาถืออยู่ฝ่ามือคือม้าฮ้อนะครับ เป็นว่านมหากำลังนะครับ เราใช้หัวมาฝนกับน้ำต้มสุกนะครับแล้วก็ ทาบริเวณเข่าตั้งแต่เข่าลงไปถึงข้อเท้านะครับทาสองข้างเลยนะครับ หรือหั่นเป็นแว่นๆ ตากแดดให้แห้งแล้วก็มาต้มน้ำดื่มนะครับก็ จะเดินทนนะครับสำหรับ ชาวเขา ในสมัยโบราณในสมัยก่อนที่หนทางยังไม่มีรถนะก็จะนิยมใช้ว่านหมอห่อในการบำรุงกำลังนะครับ ส่วนว่านปลาไหลใหญ่ก็เป็นว่านที่ถอนพิษนะครับถอนพิษยาเมาแล้วก็พิษคุณไสยที่ตกค้างนะครับ ก็เอาหัวมา ฝนกับน้ำสุกนะครับน้ำต้มสุกฝนแล้วก็ทานนะครับถอนพิษยาเมาแล้วก็ถอนพิษคุณไสยที่ตกค้างอยู่นะครับ และ ป้องกันคุณไสย ได้ดีอีกว่านชนิดหนึ่งเป็นว่านมงคลแล้วก็ว่านวิเศษอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ปลาไหลใหญ่นะครับปลูกไว้บริเวณบ้านป้องกันภัยคุ้มภัยเป็นอย่างดีเลยนะครับปลาไหลใหญ่ เดี๋ยวลุงยาจะไปปลูกที่แปลงนะครับหลังจาก ทดสอบแล้วก็จะไปปลูกที่แปลงนะครับ ก็จะเอาว่านมาห่อไปปลูกด้วยนะครับ ไปครับ ลุงยาจะปลูกว่านมาห่อก่อนนะครับ นะ อยากจะให้ชมนะครับ ม้าฮ้อนะครับนี่นะครับ สังเกตสีเขาจะขาวขุ่นๆนะครับผิดกับ ปลาไหลใหญ่นะครับปลาไหลใหญ่สีเขาจะขาว ขาวสะอาดนะครับนี่คือว่านม้าฮ้อนะครับมียางนะครับ ใต้ใบไม่มีขนนะครับใต้ใบสากนะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาปลูก ปลาไหลใหญ่ด้านนู้นนะครับปลาไหลใหญ่ เดี๋ยวลุงยาจะหักให้ดูอีกรอบนึงนะครับ สำหรับปลาไหลใหญ่นะครับ ตรงนี้มีแสงดีนะครับเดี๋ยวลุงยา หักนะครับอึ๊บ อึ๊บ แบบนี้ครับ จะหักนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเนื้อเขา ถอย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  ก็ หักไม่ได้เหลืองยาจะกัด เป็นแผลนิดนึงนะครับเพื่อจะหักนะครับ อ่ะนี่นะครับ ชมกันนะครับ อันนี้นะครับอ่ะ เห็นยางเขาไหมครับสีเขาจะ ยางเขาจะสีขาวฝ่าม้าฮ้อนะครับม้าฮ้อจะขาวขาวมัวมัวนะครับขาวออก นะ ออก ขาวมัวมัวนะครับอย่าขอเรียกม้าฮ้อว่าขาวมัวมัวส่วนปลาไหลใหญ่ ยางเขาก็จะสีขาวแล้วก็เนื้อในจะขาวกว่านะครับ ก็ จืดๆขมนิดๆขมนิดๆนะครับสำหรับปลาไหลใหญ่ มีขมนิดๆแต่ว่า ของม้าฮ้อนี่จะขมเผ็ดๆเลยนะครับ <laughs> ขมจนต้องไปล้างบ้วนปากเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรายาจะปลูกเลยนะครับ <laughs> ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การปลูกว่าน ปลาไหลใหญ่แล้วก็ม้าฮ้อนะครับสองว่านนะครับที่หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ ดูลักถ้าเราจับเราขุดสมมติหน้าแล้งเราขุดมาเป็นหัวมาวางสองหัวเนี่ยเราจะดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าอันไหนปลาไหลใหญ่อันไหนม้าฮ้อเนาะ คือต้องชิมนะครับเวลาถ้ามีหัวต้องชิมนะครับ ม้าฮ้อจะรสชาติขมเผ็ดๆนะครับ แรงมากแรงมาก ส่วนปลาไหลใหญ่รสชาติอ่อนๆนะครับ กลิ่นหอมเหมือนขมิ้น แต่ว่ารสขมมีนิดๆนะครับ ไม่ขมเยอะนะครับ เหมือนม้าฮ้อนะครับ สำหรับลักษณะใบแล้วก็ทรงตรงต้นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับลายเส้นใบสีเขียวเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ ดีคนละด้านนะครับม้าฮ้อเป็นยา อายุวัฒนะบำรุงกำลังให้ พวกคลายพวกเส้นเอ็นอะไรต่างๆ ที่ยึดตึงให้คลายออกนะครับ เราก็นำมาฝานเป็นแว่นๆตากแดดนะครับ แล้วก็มาชงแบบน้ำชาเนาะ หรือ ต้องการจะเดินไกลหรือทำงานหนักก็ เอามาฝนกับน้ำสุกหรือเหล้าขาวนะครับ ฝนกันแล้วก็ทาตั้งแต่หัวเข่าจนถึงเท้านะครับ ก็จะ เวลาเดินขึ้นเขา จะไม่ปวดไม่เหนื่อยนะครับ เหมือนยกตัวอย่างเขาวงพระจันทร์นะครับ บันได 2,500 ฝาขั้นนะครับ 2,000 ฝานี่แหละเราจะไม่ได้เนาะ ถ้าเดินขึ้นเขาเราใช้ม้าฮ้อ ชโลมขาก็จะ คลายเส้นหายปวดไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อย ส่วนปลาไหลใหญ่ก็ถอนด้านพิษคุณไสยนะครับ ทานอะไรที่เป็นยาเมามานะครับ หรือแพ้พืชแพ้ผลไม้ที่เป็นตัวทานแล้วเมาเราก็ใช้หัวว่านปลาไหลใหญ่เนี่ยนะครับ ฝนกับน้ำสุก แล้วก็ทานนะครับ แก้พิษยาเมาแล้วก็แก้พิษคุณไสย ปลูกบริเวณบ้านเป็นสิริมงคลป้องกันคุณไสยลมเพลลมพัดต่างๆเนาะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ